อาจารย์ใหญ่เนี่ยจึงเป็นบุคลากรที่สำคัญที่สุดในการจัดการเรียนการสอนครั้งนี้ ก็เลยได้จัดให้มีการทำบุญอาจารย์ใหญ่ขึ้น ให้เขาได้รู้ถึงความเสียสละของท่านอาจารย์ใหญ่ ให้รู้จักพระคุณของอาจารย์ใหญ่นะคะ เมื่อเราจัดพิธีทำบุญในวันนี้ เหมือนกับนักศึกษาแพทย์นี้ได้ฝากตัวเข้าเป็นศิษย์ของอาจารย์ใหญ่ แล้วก็เป็นการขอขมาลาโทษที่จะกระทำอะไรกับร่างอาจารย์ใหญ่เพื่อการศึกษาได้
คือเราตัดตัดนี่คงไม่จะไม่ใช่ตัดไปอย่างเดียวนะฮะก่อนที่เราจะตัดเราคงต้องศึกษาก่อนว่ากล้ามเนื้อมัดนี้ชื่อว่าอะไรเนาะ
มีจุดยึดตรงไหน
มันติด ยังไงจากไหนไปไหนนะครับมีเส้นประสาทอะไรเลี้ยงน้องๆเขาก็จะค่อยๆเรียนรู้ไปทีละอย่าง
คุณอยากจะเป็นหมอรักษาคน คุณต้องรู้จักส่วนประกอบของร่างกายซะก่อน ถ้าคุณไม่ผ่านพื้นฐาน คุณก็ไม่มีวันจะเก่ง
วันนี้อาจารย์นำอวัยวะห้าอวัยวะนี้ช่วยได้เจ็ดคน
เราสามารถนำอวัยวะมาปลูกถ่ายให้กับคนไข้หลายๆคนนะครับที่จำเป็นต้องได้รับ อวัยวะใหม่เมื่อวันนั้นที่เปลี่ยนผมยังจำได้เลยนะครับคุณครูก็ถามลูกว่า หนูเป็นอะไรลูกสาวเขาตอบคุณครูนะครับว่า คุณพ่อหนูกำลังจะเสียชีวิต
สวัสดีครับ ผมหมอเก่งนะครับ กับวันนี้ครับ รายการศิริราช สามร้อยหกสิบองศาจะพาคุณผู้ชมนะครับมาพบกับอาจารย์ใหญ่ครับ และแง่มุม อีกมุมหนึ่งนะครับที่คุณผู้ชมอาจจะไม่เคยทราบมาก่อนนะครับ เกี่ยวกับอาจารย์ใหญ่ และอย่างที่เห็นนะครับด้านหลังนี้จะเป็นจุดลงทะเบียนครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ศิริราชได้เปิดให้กับญาติญาติของอาจารย์ใหญ่นะครับ ได้มาทำบุญ ร่วมกันนะครับกับนักศึกษาแพทย์และทางคณะนะครับ ก่อนที่นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่สองเนี่ยจะได้เปิดภาคเรียนและได้เริ่มเรียนกับร่างของท่านอาจารย์ใหญ่ครับ ครับตอนนี้ก็เราจะเห็นว่ามีญาติๆของท่านอาจารย์ใหญ่นะครับมาเริ่มมากันคับคั่งแล้วทีเดียวนะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศครับที่ญาติของท่านอาจารย์ใหญ่นะครับได้มาพบปะพูดคุยนะครับกับนักศึกษาแพทย์นะครับที่จะได้เรียนกับร่างของอาจารย์ใหญ่นะครับ ก็จะเห็นว่าบรรยากาศก็จะมีค่อนข้างหลากหลายนะครับแล้วก็มีการได้พูดคุยพบปะกันนะครับระหว่างนักศึกษาแพทย์ทีมที่เรียนกับร่างอาจารย์ใหญ่นะครับแล้วก็ญาติของท่านอาจารย์ใหญ่ด้วยนะครับนั่นจะเป็นสิ่งที่ดีครับที่ได้มีการปฏิสัมพันธ์กันนะครับระหว่างเรื่องราวของนักศึกษาแพทย์และก็เรื่องราวของทางฝั่งอาจารย์ใหญ่นะครับว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะครับจะได้เรียนรู้นะครับแล้วก็เข้าใจนะครับถึงจิตใจของญาติญาตินะครับแล้วก็ที่มาที่ไปของอาจารย์ใหญ่น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ครับเดี๋ยวลองไปคุยดูครับว่าเขาได้สอนอะไรกับนักศึกษาแพทย์บ้าง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้เห็นได้ยืนคุยกับน้องๆนักศึกษาแพทย์อยู่เลยนะครับเห็นว่า
ครับ
นึกว่ากำลังอบรมอยู่ <laughs>
ก็ไม่ใช่ ถามว่าหน้าตาดีเป็นยังไงได้ยังไง
<laughs> แล้ววันนี้เป็นครั้งแรกของอาจารย์ไหมครับที่ได้มา งานทำบุญอาจารย์ใหญ่แบบนี้
ภรรยาผมเป็นชูศรีนคจักรนะ
อ๋อเป็นภรรยา
เป็นภรรยา
ครับ
ครับ
แต่ว่าวันนี้อาจารย์ได้มาเห็นภาพของตึกเรียนนะครับแล้วก็บรรยากาศต่างๆได้พบกับนักศึกษาแพทย์นี่ได้ฝากข้อคิดหรือได้สอนอะไรไปบ้างไหมครับ
อ๋อได้ได้พูดว่า ที่มาเลือก คุณชูศรีเนี่ย เลือกเองหรือว่าทำยังไงเขาบอกว่าไม่ได้เลือกเขาจับสลากเอา
ครับ
นะ ท่านก็ถามต่อไปว่า เวลาเรียนสรีรวิทยาเนี่ย เรียนเฉพาะ สิ่งที่ธรรมชาติ ประดิษฐ์ขึ้นมา เฉยๆหรือเรียนว่า เอาประวัติมาฉันจะต้องส่งประวัติหรือเรียนว่าเออคุณยายคนนี้เป็นคนมีใจบุญเนี่ย เขามีสมองเป็นยังไงหรือเปล่า อ่ามีร่างกายเป็นยังไงหรือเปล่า มีอะไรที่แตกต่างในสรีรวิทยาหรือเปล่า อ่า ทางนี้เขาก็บอกว่ามุ่งไปในทางสรีรวิทยา คือสิ่งที่ธรรมชาติให้มา
ครับ
เขาเรียกว่าสิ่งประดิษฐ์ของธรรมชาติที่มีเกิดแก่เจ็บตายได้เนี่ยนะ
วันนี้น้องๆได้มาทำบุญอาจารย์ใหญ่นะครับแล้วก็ได้คุยกับญาติอาจารย์ใหญ่ วันนี้ได้เกิดการเรียนรู้แล้วก็เป็นประสบการณ์ยังไงบ้างครับ
เราก็ได้รู้ถึงว่า เขา มีเหตุผล ด้านอะไรเขาถึงมา บริจาคก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราจะได้แบบรับรู้แล้วก็รู้สึกถึงแบบคุณค่าครับ
รู้สึกว่าเหมือน เหมือนได้รู้เรื่องเกี่ยวกับคนที่เรา เห็นอยู่ตรงหน้าทุกวันอย่างเงี้ยก็แบบว่าภูมิหลังเขาเคยผ่านอะไรมาตอนที่เขามีชีวิตอยู่ เขาก็เคยทำอะไรได้
ได้รู้ว่าอาจารย์ใหญ่เป็นคนยังไงตั้งแต่เด็กเป็นยังไงนิสัยเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าอาจารย์ใหญ่ใจดีมาก
เราศึกษาเนี่ยเราศึกษาแค่ร่างกายของเขาครับแต่ว่าวันนี้ทำให้เราได้คุยกับญาติๆของเขาได้รู้จักเขามากขึ้นนะครับ
ครับการที่วันนี้เราไม่ได้มาเนี่ยทำให้เราได้ เรียนรู้ถึงเรื่องราวนะครับแล้วก็ความเป็นมาประวัติของอาจารย์ใหญ่นะครับที่มารวมถึงจิตวิญญาณด้วยนะครับเราไม่ได้เรียนแต่ร่างกายอย่างเดียววันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลยครับสวัสดีครับขอบคุณน้องๆทุกคนครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ได้เสร็จสิ้นพิธีการการทำบุญอาจารย์ใหญ่ไปแล้วนะครับและตอนนี้ผมก็ได้อยู่กับรองศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิงวาสนาพลากรกุลครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมว่าตอนนี้คุณผู้ชมทางบ้านและผมเองครับก็อยากรู้ครับอาจารย์ว่า แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยงานทำบุญอาจารย์ใหญ่นี้เริ่มต้นขึ้นมาได้ยังไงครับ
จากการที่ภาควิชากายวิภาคศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเนี่ย
ครับ
ได้ประสบความสำเร็จในการจัดการเรียนการสอนวิชากายวิภาคศาสตร์เนี่ยก็สืบเนื่องมาจากการที่เรามีอาจารย์ใหญ่อย่างเพียงพอให้นักศึกษาแพทย์ได้ทำการศึกษา
อืม ครับ
นะดังนั้นอาจารย์ใหญ่เนี่ยจึงเป็นบุคลากรที่สำคัญที่สุดในการจัดการเรียนการสอนครั้งนี้นะคะแล้วก็โดยที่คณาจารย์ในภาควิชาเนี่ยคำนึงถึงความสำคัญอันนี้ก็เลยได้จัดให้มีการทำบุญอาจารย์ใหญ่ขึ้นก็มีจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะ ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักศึกษาแพทย์
ครับ
ให้เขาได้รู้ถึงความเสียสละของท่านอาจารย์ใหญ่ที่อุทิศร่างกายให้กับเรานะคะและยัง
ครับ
ให้รู้จักพระคุณของอาจารย์ใหญ่นะคะที่ได้กระทำกับพวกเรามานะคะ นอกจากนี้ยังมีประโยชน์ในด้านจิตใจของนักศึกษาแพทย์
อืม
ก็คือทำให้นักศึกษาแพทย์นี่รู้สึกว่าการที่กระทำอะไรกับร่างอาจารย์ใหญ่เนี่ยเหมือนกับเป็นการละเมิดอาจารย์ใหญ่ เมื่อเราจัดพิธีทำบุญในวันนี้เหมือนกับนักศึกษาแพทย์นี้ได้ฝากตัวเข้าเป็นศิษย์ของอาจารย์ใหญ่
ครับ
แล้วก็เป็นการขอขมาลาโทษที่จะกระทำอะไรกับร่างอาจารย์ใหญ่เพื่อการศึกษาได้
ครับผมปัจจุบันนี้ผมทราบมาว่า รุ่นน้องเนี่ยรุ่นน้องของผมเนี่ยเพิ่มปริมาณมากขึ้นนะครับด้วยศักยภาพของทางคณะแพทย์ศิริราชเนี่ยสามารถรองรับแล้วก็จัดการเรียนการสอนให้กับนักศึกษาแพทย์ได้มากขึ้นตอนนี้มีทั้งหมด ชั้นปีนี้เท่าไหร่นะครับ
ปีสองในปีปัจจุบันนี้นะคะมีถึงสามร้อยสามสิบคนและยังมีนักศึกษาปริญญาโทอีกสามสิบห้าคนค่ะ
ครับ แล้วอย่างนี้มีปัญหาไหมครับอาจารย์เรื่องของจำนวนอาจารย์ใหญ่ต่อเอ่อนักศึกษาแพทย์
เนื่องจากว่ามีท่านผู้ใจบุญเนี่ยอุทิศร่างกายมาอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอเลยค่ะ
ครับ
ดังนั้นในปัจจุบันนี้ร่างของอาจารย์ใหญ่ก็ยังเพียงพอที่จะให้นักศึกษาแพทย์ได้เรียน
ครับแต่ก็ยังจำเป็นอยู่นะครับที่จะต้องให้มีผู้บริจาคเข้ามาเรื่อยๆ
ค่ะ อ๋อยังยังจำ
ไม่งั้นคงจะต้องขาดแคลนไปสักวันใดวันหนึ่ง
ใช่ค่ะยังจำเป็นอย่างยิ่งเลยเพราะว่า
ครับ
ยิ่งมีการเพิ่มนักศึกษามากขึ้นทุกปีทุกปีจากเดิมนี่ร้อยกว่าคนนะคะปัจจุบันนี้ถึงสามร้อยสามสิบคนแล้วค่ะก็ต้องอาศัยผู้ที่มีจิตเมตตาแล้วก็อุทิศร่างกายให้กับเรานะคะ
ครับใช่ ใช่ครับ ครับ ตอนนี้นี่สัดส่วนอาจารย์ใหญ่หนึ่งท่านต่อนักศึกษาแพทย์กี่คนครับผม
อาจารย์ใหญ่หนึ่งร่างมีนักศึกษาแพทย์ศึกษาอยู่สี่คนของเรานี่คือหนึ่งซีกคือซีกซ้ายหรือซีกขวาก็นักศึกษาสองท่านช่วยกันทำซึ่งกำลังพอเหมาะค่ะ
ครับ ครับ คนหนึงก็อาจจะเปิดหนังสืออีกคนนึงก็เป็นคนลงมือสลับกันอย่างนี้ใช่ไหมครับอืม
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หลายๆท่านครับอาจารย์อยากจะทราบครับว่ากระบวนการกว่าที่จะได้มาเป็นอาจารย์ใหญ่แต่ละท่านเพื่อให้นักศึกษาแพทย์ได้เล่าเรียนกันเนี่ยครับต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้างครับ
ค่ะ หลังจากที่ท่านอุทิศร่างกายแล้วนะคะ
ครับ
พอเมื่อท่านภาควิชา
อืมครับ
ภาควิชาก็จะส่งเจ้าหน้าที่ออกไป
ครับ
ทำการฉีดน้ำยา preserve ศพเอาไว้นะคะ
ครับ
หลังจากนั้นก็ให้ญาติตั้งบำเพ็ญกุศลต่อได้
อืมครับ
เมื่อบำเพ็ญกุศลเรียบร้อยแล้วเราก็จะส่งคนไปรับมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะเมื่อรับมาแล้วก็จะนำร่างไปนะคะ
ศาลายาครับ
ศาลากายวิทยาทานเพื่อทำหน้าที่เพื่อทำการฉีดน้ำยาเพิ่มเติมนะ
ครับผม
หลังจากนั้นเราก็จะมีการนำอาจารย์ใหญ่ไปแช่ทั้งร่างเลยลงไปในบ่อเขาเรียกว่าบ่อดอง
อืม ครับ
นะคะซึ่งอาจารย์ใหญ่ก็จะชุ่มไปด้วยน้ำยา
อืมครับ
เป็นเวลานานอย่างน้อยหนึ่งปี
ครับ
ถึงจะนำขึ้นมาศึกษาได้ค่ะ
ครับ กระบวนการเรียนการสอนของนักศึกษาแพทย์ครับกับอาจารย์ใหญ่ครับในวิชากายวิภาคศาสตร์เนี่ยมีความสัมพันธ์กับการเติบโตไปเป็นแพทย์ในอนาคตยังไงบ้างครับ
การเรียนการสอนทางกายวิภาคศาสตร์เนี่ย เน้นหลักสำคัญนะคะคือให้แพทย์เนี่ยสามารถจะรู้จริงถึงโครงสร้างของร่างกายมนุษย์
ครับ
นะคะทีนี้ในการศึกษาปัจจุบันเนี่ยก็มีสื่อหลายอย่างอาจจะจากวิดีโอจาก text textbook ต่างๆเนี่ยนะคะแต่ว่าไม่สามารถที่จะจับต้องได้นะการเรียนจากร่างอาจารย์ใหญ่เนี่ยเราสามารถจะจับต้องได้นะคะสามารถจะชำแหละสามารถจะรู้ความตื้นลึกหนาบาง
อืม ครับผม อืมครับ
นะคะเพราะฉะนั้นก็สามารถจะก่อให้เกิดทักษะในการเรียนรู้กับนักศึกษาแพทย์ได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ
ครับผม ทีนี้ครับ ประชาชนทางบ้านครับมีข้อสงสัยเหมือนกันครับว่าเอ๊ะแล้วเมื่อกระบวนการเรียนการสอนเนี่ยผ่านไปครบหนึ่งปีกระบวนการต่อไปนี่จะเป็นยังไงครับกับร่างของอาจารย์ใหญ่
หลังจากที่เรียนครบหนึ่งปีแล้วนะคะนักศึกษาแพทย์ก็จะทำการทำบุญครั้งใหญ่เลยนะคะทำบุญพิธีพระราชทานเพลิงศพให้กับอาจารย์ใหญ่ทุกท่านนะคะโดยกระบวนการจัดการพิธีพระราชทานเพลิงอันนี้เนี่ยนักศึกษาแพทย์จะเป็นผู้จัดการ
อืมครับ
ทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อตอบแทนพระคุณของอาจารย์ใหญ่เป็นครั้งสุดท้าย
หลายๆคนก็อาจจะมีความกลัวนะครับ ปัจจุบันก็ด้วยสังคมของเราครับก็มีความเชื่อต่างๆนานามากมายครับเกี่ยวกับการบริจาคร่างกายนะครับว่าจะต้องมาถูกเลาะกระดูกถูกเลาะเป็นชิ้นต่างๆนะครับแล้วจะส่งผลกับในชาติหน้าของเราอาจารย์มี ความเห็นยังไงครับและให้ความรู้กับประชาชนนิดนึงครับ
ค่ะ ถ้าโบราณเขาก็เชื่อว่าอย่างนั้นนะคะ ว่าถ้ามีการชำแหละเป็นชิ้นไปแล้วเนี่ย จะไม่สามารถจะเกิดเป็นคนใหม่ได้
อืมครับ
นะคะ จริงๆแล้วการบริจาคร่างกายเนี่ยถือเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่เลยนะคะ
ครับ
ซึ่งเราต่อให้อาจารย์ใหญ่เนี่ยสามารถไปอยู่ในที่ในภพที่ที่ดีนะ หรือจะเมื่อเกิดใหม่ก็จะเกิดในภพที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ
อืม ครับ
ปัจจุบันความเชื่อเป็นอย่างนี้ค่ะ
บรรยากาศตอนนี้ก็กำลังวุ่นวายอยู่เลยนะครับเพราะว่าเป็นบรรยากาศการเรียนการสอนของนักศึกษาแพทย์ศิริราชชั้นปีที่สองครับในการชำแหละร่างอาจารย์ใหญ่นะครับเพื่อศึกษาเราเรียนถึงกายวิภาคศาสตร์ต่างๆนะครับตอนนี้เราได้รับเกียรติจากอาจารย์นะครับ ศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์สัญชัยแสงวิเชียรครับอาจารย์สวัสดีครับ อยากให้อาจารย์เล่าถึงความเป็นมาของวิชากายวิภาคศาสตร์นะครับว่าจริงๆแล้วดั้งเดิมเนี่ยสมัยก่อนนะครับอย่างรุ่นผมเนี่ยยังเรียนอยู่ที่ตึกกายวิภาคเก่าครับตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นแบบใหม่แล้วแต่อยากให้อาจารย์ ผมกับท่านผู้ชมอยากรู้ครับว่าตั้งแต่ดั้งเดิมเลยครับตั้งแต่การแพทย์สมัยก่อนนู่นเลยครับเขาเรียนกายวิภาคกันยังไงครับอาจารย์
มหากายวิภาคคือการเรียนร่างกายใน ส่วนที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับ วิชากายวิภาคศาสตร์เนี่ย
ครับ
สำหรับคนตะวันออกหรือวิชาแพทย์แผนตะวันออกเนี่ย
ครับ
ก็จะไม่มีการชำแหละจะรู้แต่ร่างกายภายนอก
อืม
ทีนี้การเรียนเพื่อให้รู้ร่างกายภายในร่างกายส่วนประกอบของร่างกายแท้ๆเนี่ยก็จะต้องเรียน จากของจริงโดยการชำแหละ
ครับ
การเรียนอย่างนั้นเนี่ยเกิดขึ้น ตั้งแต่สมัยโบราณมากสมัยกรีก
ครับ
สมัยสมัยกรีกเป็นเริ่มต้นนะครับแต่ว่าเริ่มต้นนั้นเขาไม่ได้ชำแหละร่างของมนุษย์ได้ชำแหละร่างของสัตว์และเปรียบเทียบเอาซึ่งมันก็มีถูกมีผิดแต่ว่าเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า วิชาที่มีมาแต่โบราณนั้น ความรู้มันสะสมมาเรื่อยๆ
ครับ
จากไม่ละเอียดก็ละเอียดขึ้นจากที่เข้าใจผิดก็เข้าใจถูกขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
เพราะนั้นการเรียนถึงได้ดูว่าลำบากเพราะว่ามีความรู้มันเยอะสะสมมานาน ทีนี้การเรียนแพทย์เนี่ย ที่ถูกต้องการเรียนจะต้องเรียน ส่วนประกอบที่เป็นปกติซะก่อนก็คือร่างกายที่เป็นปกติก็คือกายวิภาค ซึ่งดีที่สุดถ้าเราจะ รักษาคนจะรู้จักคนก็ต้องเรียนกายวิภาคศาสตร์ของคน
ครับผม
เมื่อเราเริ่มต้นจัดการ สอน วิชาแพทย์แผนปัจจุบันนะครับคือเมื่อ สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม แน่นอนวิชาแรกที่เรียนก็คือวิชากายวิภาคเพราะมันเป็นพื้นที่สุดแต่ว่าผู้สอนก็ไม่ได้เป็นอาจารย์เฉพาะก็เป็นหมอธรรมดาคนหนึ่ง และอุปกรณ์การเรียนนั้นก็เป็นหุ่น หุ่นที่เป็นหุ่นกระดาษนะครับสิบกว่าปีต่อมาก็เริ่มมีการชำแหละศพ ชำแหละศพที่ไหนก็คือผู้ป่วยที่ตาย
ครับ
แล้วก็ชำแหละ ถ้าเราอนุมานจาก นายแพทย์สมัยนั้นเนี่ย
ครับ
ท่านบอกว่าเมื่อได้ร่างได้ศพมาที่สมควรจะเรียนได้ ทุกคนก็หยุดเรียนมาชำแหละศพเรียนจนกว่าจะเรียนไม่ได้
ครับ
ถ้าตีความอย่างนี้ก็ต้องตอบว่า ศพนั้นไม่ได้มีการรักษาด้วยน้ำยาใดๆจึงชำแหละไปจนกว่าจะชำแหละไม่ได้ก็คือเน่าจนชำแหละไม่ได้
ครับ ครับ
ต่อมาก็เริ่มมีการรักษาศพโดยใช้ ที่เรียกว่าสลิกซิเป็นเป็นน้ำยาชนิดหนึ่งคือฟีนอลนะครับ
อืม ครับ
ฟีนอลนี้ฉีดเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้ศพไม่เน่า แต่ว่าก็ไม่ได้ดีคือมีกลิ่นพอเรียนได้ว่างั้นเถอะ ก็ใช้อยู่ตามสมควร เคยมีอาจารย์ท่านหนึ่งท่านเขียนไว้ว่าบางคนเนี่ยเดินอยู่รอบ โต๊ะชำแหละเป็นเดือนกว่าจะเข้าถึงกลางได้เพราะว่า
ครับ
เหม็นก็ออกไปข้างนอก
อ๋อ
แล้วต่อมาก็ได้ถึงในสมัยที่ เราปรับปรุงการศึกษาแพทย์ถึงระดับปริญญา
ครับ
ศาสตราจารย์ที่มาจากต่างประเทศที่ร็อกกี้เฟลเลอร์ส่งเข้ามาเนี่ย ก็ได้นำ น้ำยากับวิธีฉีดศพที่สำคัญเข้ามาก็คือ น้ำยาผสมซึ่งมีส่วนประกอบหลายอย่าง ส่วนประกอบนั้นก็จะมีฟอร์มาลีนเป็นหลัก
ครับ
มีฟอร์มาลีนมีแอลกอฮอล์ มีฟีนอลเมื่อฉีดแล้วแล้วก็ผสมแช่ในน้ำยาแล้วเนี่ย เราจะต้องแช่ไว้ประมาณสักหนึ่งปีศพก็จะจะไม่แข็งจะนุ่มพอที่จะเรียนได้อย่างดี
ครับ
และสามารถจะชำแหละได้อย่างละเอียด
ครับ
ตลอดเทอสามเทอมคือประมาณเก้าเดือนกว่าจะเสีย
ครับ
เพราะฉะนั้นจึงสามารถเรียนได้โดยละเอียดนะครับ
ครับ
ทีนี้เมื่อมีอุปกรณ์การเรียนหรือสื่อการศึกษาอย่างดีแล้วมันอยู่ที่ที่เราจะเรียนอะไรนะครับ การจะเรียนอะไรก็คือเราจะต้องมีอาจารย์
ครับ
อาจารย์ที่เดินกับอาจารย์ที่นอนนะนะครับ
ครับ
อาจารย์ที่นอนก็คืออาจารย์ใหญ่คือศพ อาจารย์ที่เดินอยู่ก็คืออาจารย์ที่จะมาช่วยสอน เป็นผู้แนะนำหรือจริงๆคือเป็นไกด์แล้วก็มี lab direction
ครับ
การชำแหละศพนั้นไม่มีประชาธิปไตยในการชำแหละ
ยังไงครับอาจารย์
ไม่ใช่นึกอยากจะชำแหละอะไรก็ชำแหละขาดหมด
ครับ
มันจะต้องรู้ว่าจะชำแหละยังไงจะเปิดไปตามลำดับยังไงนะครับ ถึงจะเห็นทุกอย่างโดยไม่ขาด
ครับ
ทีนี้การชำแหละศพนั้น เอ่อเมื่อชำแหละแล้วเนี่ยก็ lab direction จะบอกให้เปิดอย่างนี้นะ แล้วก็อ่านเทคอย่างนี้นะขณะเดียวกันก็ต้องมีโครงกระดูกไว้ประกอบกันนะเมื่อเรียนไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็เป็นการเรียนซึ่งถ้าเปรียบเทียบแล้วมันเป็น
ครับ
self self study โดยซ้ำไป
ครับ
ที่ศิริราชเรามีสอบเรียนโดย standard ก็คือมีอาจารย์ใหญ่หนึ่งร่าง นักเรียนสี่คนนะครับ คุณอยากจะเป็นหมอรักษาคน คุณต้องรู้จักส่วนประกอบของร่างกายซะก่อน เมื่อส่วนประกอบของร่างกายนั้นแล้วรู้ก็หน้าที่ของมัน
ครับ
ไม่รู้ว่าหน้าที่มันผิดปกติ มันก็เกิดเป็นโรคขึ้นมา
ครับ
ถ้าคุณไม่ผ่านพื้นฐาน คุณก็ไม่มีวันจะเก่งนะครับ ถ้าเรียนต้องไม่กลัวเหนื่อย ไม่มีอะไรที่เหนื่อยเกินกว่าที่เราจะเราจะทนได้หรอกครับ
ครับ
คือจริงๆแล้วการเรียนการสอนเนี่ยมันมันคงไม่ได้ง่ายเหมือนกับสมัยที่เราเป็นเด็กๆนะฮะ
ครับ
วิธีการเรียนของของเราเนี่ยแน่นอนเราจะเริ่มจากผิวหนังก่อนนะครับตรงนี้เราอาจจะเห็นว่าอาจารย์ใหญ่ได้ชำแหละไปแล้วบ้างบางส่วนนะฮะก็คือเอาผิวหนังออกมาแล้วนะครับ
ใช่ ครับ แล้วก็ไม่ใช่การตัดมั่วๆ ทุกอย่างมีแบบฟอร์มทั้งหมด
อ่าใช่ทุกอย่างต้องมีเขาเรียกมีขั้นตอนที่ถูกต้องนะครับค่อยๆคือเราก็จะทำจากชั้นที่อยู่ผิวๆสุดนะครับดูผิวหนังดูกล้ามเนื้อนะครับดูชั้นไขมันอะไรต่างๆคือเราตัดตัดนี้คงไม่จะไม่ใช่ตัดไปอย่างเดียวนะฮะก่อนที่เราจะตัดเราคงต้องศึกษาก่อนว่ากล้ามเนื้อมัดนี้ชื่อว่าอะไรเนาะ
ครับ ใช่ครับ มีจุดยึดตรงไหน
มันติด ยังไงจากไหนไปไหนนะครับมีเส้นประสาทอะไรเลี้ยงและหลังจากที่เรา
มีหน้าที่อย่างไรครับ
ใช่ หลังจากที่เรียนจนครบถ้วนแล้วนะครับเราจะตัดกล้ามเนื้อมัดที่อยู่ผิวเพื่อเข้าไปดูมัดที่อยู่ลึกลงไปแล้วก็นอกจากกล้ามเนื้อแล้วนะฮะก็จะมีพวกเส้นประสาทพวกหลอดเลือดอะไรต่างๆที่อยู่บริเวณนี้น้องๆเขาก็จะค่อยๆเรียนรู้ไปทีละอย่างครับ
ครับ ไม่ใช่ว่าเปิดบาง
อ่า
ท่านผู้ชมอาจจะคิดว่า เฮ้ย
เรากำลังทำอะไรอยู่
เสร็จปุ๊บ เปิดมาโอ๊ยง่ายจุงเลย
ปึ๊บไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับทุกอย่างจริงๆมันติด
<laughs> จริงๆคือมันติดอยู่นะครับแต่ว่า
ทุกอย่างติดทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีกล้าม
ใช่
มีไขมัน มีอะไรติดหมดตอนนี้เนี่ยคือคุณหมอเขาได้
ใช่ครับ เลาะออกไปหมดแล้ว
ทำความสะอาดได้เลาะออก แล้วก็ในชั้นของไขมันก็มี
อืม มีเส้นประสาทมีอะไรเยอะแยะมากมาย
เส้นประสาทเส้นเลือดมากมายคุณหมอก็ได้เรียนรู้
นะครับซึ่ง เขาเรียนไปแล้วก็จะค่อยๆขยับออกไปนะครับทำให้มันสะอาดมากขึ้นสวยงามมากขึ้นแล้วก็เปิดเป็นชั้นๆลงไป
ครับ
เอ่อเนื่องจากว่าของปีสองเนี่ยเราต้องการให้เด็กเขาได้เรียนรู้สิ่งปกติฮะเพื่อที่เขาจะได้พื้นเป็นพื้นฐานของเขาก่อนที่เขาจะไปเรียนเรื่องโรคเพราะฉะนั้นถ้าร่างอาจารย์ใหญ่ที่เอ่อจะมีอวัยวะบางอย่างที่เสียหายไปนะครับบางส่วนที่เสียหายไปเนี่ย
นะครับ ครับผม อืม ครับ
เอ่อนักเรียนแพทย์เขาก็จะไม่สามารถเรียนรู้ตรงนั้นได้
ใช่
มันก็จะเป็นเป็นผลเสียกับเขาที่เขาจะไปเรียนต่อไปเพราะฉะนั้น
คือนักเรียนปีสองเนี่ยก็คืออยากให้เขาเห็นสิ่งที่เป็นปกติก่อนถ้าสมมติเขาไม่เห็นหัวใจที่มันผิดปกติไปแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่รู้ว่าสิ่งที่มันปกติเนี่ย
ใช่ ครับ ใช่ อันนั้นก็จะ ถูกต้องครับ
มันเป็นยังไงใช่ไหมครับอาจารย์
อาจจะเกิดปัญหาว่าเอ๊ะพอพอไม่มั่นใจในสิ่งที่ปกติปั๊บเนี่ยไปเห็นสิ่งที่ผิดปกติก็เกิดปัญหาแล้วไม่รู้ว่าตกลงมันเป็นยังไงกันแน่
ครับ อาจารย์อาร์ตครับประเทศไทยของเราเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่ค่อนข้างใจบุญ
ครับ อืม
มากๆเลยทีเดียวไม่เคยขาดแคลนเรื่องของอาจารย์ใหญ่นะครับมีผู้ต้องการบริจาคมากมายแต่ว่าก็ยังมีผู้บริจาคบางกลุ่มครับที่
ครับ
ไม่ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่ามาสร้างแจ้งความจำนงว่าอยากเป็นอาจารย์ใหญ่แต่ยังขึ้นอยู่กับ
อา ครับผม
โรคต่างๆโรคภัยไข้เจ็บต่าง
ใช่ ครับ
มีอะไรบ้างครับพี่อาร์ตลองอธิบายให้คุณผู้ชม
คือจริงๆแล้วสำหรับเอ่อผู้ที่จะบริจาคร่างกายเป็นอาจารย์ใหญ่นะครับจริงๆเราก็อยากได้ร่างกายที่ค่อนข้างสมบูรณ์เนาะเพราะว่าในการเรียนในชั้นปีสองอะครับเราอยากให้นักเรียนแพทย์เราเนี่ยได้เรียนร่างกายที่ใกล้เคียงปกติหรือถ้าปกติได้จะดีมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการบริจาคร่างกายก็จะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับเช่นบางโรคนะฮะมะเร็งหรือที่มีการผ่าตัดเอาอวัยวะบางอย่างออกไปเนี่ยนะครับเราอาจจะของดเว้นที่จะไม่รับบริจาคเป็นอาจารย์ใหญ่ที่เรียนนะครับแต่เราอาจจะบริจาคเป็นกระดูกหรือเป็นอะไรอย่างอื่น
ครับ อืมครับ ครับ
ไปได้เหมือนกัน
เพราะว่าอาจารย์ใหญ่จริงๆไม่ใช่มีแต่อาจารย์ใหญ่ที่เป็นร่างอาจารย์ใหญ่ให้เรียนแบบนี้เท่านั้นนะครับอาจารย์ใหญ่ที่เป็นโครงกระดูกอาจารย์ใหญ่ที่เป็นแสดงเฉพาะส่วน
ใช่ครับ อาจจะเป็น โครงกระดูกด้วยก็มี ใช่ครับ
ก็มีเหมือนกันนะครับ
รวมถึงสาเหตุการเสียชีวิตนะครับเช่นอุบัติเหตุที่รุนแรง
อืม
ทำให้อวัยวะบางอย่างเสียหายไปอย่างนี้ก็อาจจะงดเว้นนะครับที่จะไม่ไม่นำขึ้นเรียนเป็นอาจารย์ใหญ่ตามโต๊ะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นนะครับผู้ที่ประสงค์จะบริจาคร่างกายเป็นอาจารย์ใหญ่ต้องดูแลตัวเองให้ดีเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับ
วันนี้อาจารย์นำอวัยวะห้าอวัยวะนี้ช่วยได้เจ็ดคน
เราสามารถนำอวัยวะมาปลูกถ่ายให้กับคนไข้หลายๆคนนะครับที่จำเป็นต้องได้รับ อวัยวะใหม่เมื่อวันนั้นที่เปลี่ยนผมยังจำได้เลยนะครับคุณครูก็ถามลูกว่า หนูเป็นอะไรลูกสาวเขาตอบคุณครูนะครับว่า คุณพ่อหนูกำลังจะเสียชีวิต